สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์ต้นตาล Master Certified Used Car สาขาหาดใหญ่แล้วนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นรถรุ่นไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
เป็นรุ่นนี้เลยค่ะ Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง J จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ สวยใหม่เอี่ยมมากๆเลยค่ะ ราคาก็โดนใจเพียง สามแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าประวัติดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เรามาชมภายในกันนะคะ สำหรับคันนี้มาพร้อมวิทยุ เอ็ม พี สาม ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ ค่ะ เป็นระบบเกียร์อัตโนมัติค่ะ มีที่วางแขนสามารถเก็บของได้นะคะ เบาะผ้าก็ใหม่เอี่ยมมากๆเลยค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ ก็กว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยค่ะ และสำหรับมือใหม่หัดขับนะคะ ก็สบายหายห่วงได้เลยค่ะ เพราะว่าคันนี้มาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลังค่ะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็สามารถสั่งการเปิดได้ด้วยระบบกุญแจค่ะ สะดวกมากๆ และที่สำคัญอุปกรณ์และอะไหล่ครบครันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้ชมวิดีโอชัดๆแบบ เอช ดี ไปแล้วนะคะ บอกเลยค่ะว่าคันนี้ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่คุณลูกค้าจะไม่เลือกซื้อค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถฟรีได้ที่โชว์รูมของเรา Master Certified Used Car สาขาหาดใหญ่อนุพัฒน์มอค่ะ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างเลยนะคะ